สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Lady Pink ค่ะ คุณผู้ชมคะเนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมนะคะพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยมีการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโรคเสื่อมต่างๆเนี่ยนะคะมันเลยถามหาได้ง่ายมากขึ้นโรคเสื่อมที่ว่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตนะคะโรคหลอดเลือดหัวใจหรือแม้กระทั่งโรคนี้สำคัญมากนะคะภาวะที่แก่ก่อนวัยนั่นเองค่ะแน่นอนนะคะว่าทุกคนเนี่ยหลีกหนีไม่ได้เลยนะคะเพราะบางทีทำงานเจอภาวะเครียดอะไรก็ตามทำให้เนี่ยแหละมันเกิดเป็นปัญหาแล้วหลายๆคนเนี่ยก็เครียดนะคะว่าเอ๊ะถ้าเราแก่ก่อนวัยแบบนี้เราจะมีวิธีการอย่างไรแล้วทราบไหมคะว่าไอสิ่งต่างๆที่พูดมาทั้งหมดนี้มันมาจากสาเหตุหลักสาเหตุใหญ่เจ้าตัวหนึ่งเลยที่เขาเรียกว่าสารอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะแต่ทีนี้นะคะอนุมูลอิสระเนี่ยคืออะไรแล้วเราจะมีตัวต้านนั้นได้หรือไม่เดี๋ยววันนี้เราจะรู้คำตอบกันนะคะแต่วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านรองประธานบริษัท starsunshine จำกัดคุณเจี๊ยบพัชราพรศรีแก้วที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะคะพบกับเขาเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วค่ะ starsunshine มีของดีมาฝากอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ของดีที่ว่านี้คืออะไรและช่วยอะไรคะพี่เจี๊ยบคะ
คือตอนนี้เนี่ยตัว starsunshine เองก็มีผลิตภัณฑ์ที่โด่งดังอยู่ในตอนนี้ก็คือคลาร่าพลัส
ค่ะ
ช่วยให้ร่างกายของผู้หญิงเราเนี่ยฟิตฟู firm กระชับ
โอ้โหอันดับหนึ่งเลยต้องยกให้เขาเลย
อันดับหนึ่งเลยตอนนี้ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่สองก็มาแรงเหมือนกันก็คือซันสลิน
โอ้โห
ซันสลินตัวนี้ก็คือจะช่วยให้ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ได้
ค่ะ
ทานแล้วหุ่นก็จะดีขึ้น
ค่ะ
ทีนี้หลายๆคนบอกว่าถ้าเกิดว่าหยุดทานสองตัวนี้แล้ว
อืม
อาจจะหยุดทานแล้วถ้าเกิดว่าร่างกายเราเนี่ยได้รับสารอนุมูลอิสระ
อืม
เข้าไปเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
มันจะช่วยได้ยังไงอีก
โอ้ใช่
บริษัทก็เลยเล็งเห็น ก็เลยสรรหาผลิตภัณฑ์ดีๆ
ค่ะ
เข้ามาช่วย
ค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังและก็ผู้ชม
ค่ะ
ที่สนใจผลิตภัณฑ์ของคลาร่าพลัสหรือว่าตัวซันสลิน
อืม
หรือว่าตัวเรดมอสตัวนี้
เรสมอสน้องใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ที่เขาเรียกว่า super antioxidant นะคะ
โอ้โห
ซึ่งจะทำให้ร่างกายของแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
ชะลอความชราลง
คือสตาร์ฟอายุไว้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าทานตั้งแต่วันนี้อายุแค่ไหนก็สตาร์ฟอายุไว้แค่นั้นเลย
ใช่อย่างเหมือนพี่เนี่ย
ค่ะ
พี่ก็ทานอยู่ประจำ
อ๋อ
ตั้งแต่ยังไม่ได้ออกผลิตภัณฑ์ก็คือทางโรงงานที่มาเลเซียก็ส่งมาให้ทานอยู่วันละ4
ค่ะ
เม็ด
โอ้โห
ทานคู่กับคาราพัสและป้อง
เป็นยังไงคะ
โอ้โห ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสมาก
ก็นี่ไงเนี่ยคุณผู้ชมก็เห็นอยู่สดใสมากแล้วดูเด็กขึ้นคือหลายคนถามไหมคะว่าเด็กขึ้น
ค่ะ ใช่ แล้ว ผิวมันเปลี่ยน ผิวเปลี่ยนเยอะมาก
ค่ะ
สมาชิกทุกคนเนี่ยถามว่าพี่ไปทำอะไรมา
อ่า
พี่ก็บอกนี่แหละค่ะ claraplus บวก redmoss บวกซันสลิน
เทอร์โบค่ะทำงานเทอร์โบเลย
<laughs> เธอ ทานหมดเลยทุกตัว
ค่ะ
มันต้องผ่านพี่ก่อนไม่งั้นถ้าเกิดว่าไม่ผ่านพี่ของไม่ดีพี่จะไม่นำมาจำหน่ายป้อง
นี่ไง
จ้ะ
ถ้าของไม่ดีจริงนะคะ starsunshine เนี่ยไม่มาจำหน่ายนะคะแต่อันนี้ของดีที่สำคัญราคาประหยัดด้วย
ใช
แต่วันนี้นะคะเรามีท่านผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งค่ะที่จะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องของไอ้เจ้าอนุมูลอิสระไอ้เจ้าตัวร้ายเนี่ยที่มันทำให้เราแก่เร็วมันทำให้เราเกิดโรคเสื่อมต่างๆเร็ว
่ ใช
เราจะมีวิธีการยังไงที่จะต่อสู้กับมันได้นะคะไปพบกับเขานะคะต้อนรับเลยค่ะคุณปิวปรียากรค่ะสวัสดีค่ะ
่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณปิวค่ะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยสาเหตุหลักๆเลยคือไอ้เจ้าอนุมูลอิสระใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไอ้พวกโรคเสื่อมความแก่ก่อนวัยอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะเป็นตัวร้ายเลยค่ะที่ก่อให้เกิดความเสื่อมตั้งแต่ริ้วรอยอะไรต่างๆมากมายนะคะแต่คนก็ยังไม่รู้เอออนุมูลอิสระคืออะไรนะคะโดยปกติร่างกายของเรานะคะระบบการเผาผลาญเนี่ยจะต้องอาศัยในเรื่องของออกซิเจนนะคะออกซิเจนเมื่อเกิดการเผาผลาญมันก็จะมีตัวเหลือหรือว่าตัวอิสระคือออกซิเจนประจุลบนะคะพอประจุลบไปจับที่อวัยวะตรงไหนตรงนั้นก็จะเสื่อมค่ะไปจับที่หน้าก็อาจจะเป็นฝ้าเป็นกระเป็นริ้วรอยนะคะไปจับที่ตับอ่อนตับอ่อนก็สูญเสียหน้าที่อาจจะเป็นในเรื่องของเบาหวานควบคุมน้ำตาล้ไม่ได้นะคะแม้กระทั่งอย่าพูดถึงแค่ร่างกายเลยค่ะตัว
อืม อ่า อืม โอ้ โอ
ไอออนลบหรือว่าประจุลบนะคะมันไปจับในเรื่องของเหล็กยังเป็นสนิมเลยค่ะแล้วร่างกายของเราถ้าไม่มีตัวต้านจะไหวไหมคะ
โอ้ย เอาไม่ไหวสิคะโอ้โหอันนี้ก็คือไอ้เจ้าอนุมูลอิสระนั่นแหละการทำงาน
ค่ะ
ใช่
ของมันอืม
และตัวนี้อนุมูลอิสระเนี่ยมันเกิดขึ้นกับร่างกายเราได้ยังไงอะคะ
อืม โอ้นั่นน่ะสิ
ค่ะตัวอนุมูลอิสระมาตามรอบๆร่างกายเราเลยค่ะสิ่งแวดล้อมต่างๆแสงไฟ
อ๋อ
อืม
รังสี UV แสงแดดนะคะแม้กระทั่งการรับประทานอาหารผักที่มีสารพิษเนื้อสัตว์ที่เร่งโตต่างๆความเครียดการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะก็จะเป็นตัวมาหรือว่าเป็นตัวที่ทำให้ในเรื่องของในเกิดในเรื่องของอนุมูลอิสระที่เยอะมากขึ้น
อ๋อ โอ้โห
แสดงว่าอยู่รอบๆร่างกายเรานี่แหละ
เรื่อยๆค่ะ
ง่ายๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เจ้าตัวนี้เนี่ย
โอ้โหอย่างที่แสงไฟแสงอะไรนี่ก็เป็นตัวการสำคัญเลยทีนี้เนี่ยถามนิดนึงค่ะว่าทีนี้พอเมื่อเกิดคือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อะเนาะทีนี้พอเกิดอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยร่างกายเราเองเนี่ยมีกลไกในการต่อต้านอนุมูลอิสระหรือเปล่า
อ่า ใช่เป็นหมดเลย จ้ะ อ่า
หรือว่าถ้าตัวเราเนี่ยสามารถต้านได้เนี่ยต้านตัวอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยมันจะสามารถหาอะไรมาเป็นตัวต้านได้บ้างคะ
ค่ะโดยปกติแล้วร่างกายของคนเรานะคะมีในเรื่องของกลไกการต่อต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอนุมูลอิสระมันมากขึ้นทุกๆวันร่างกายสร้างไม่ไหวกับตัวต้าน
อืม อ
มันไม่พอดี
นะคะ อย่าง
ื
กัน
เช่นสมมุติว่าบุคคลนั้นสูบบุหรี่ต้องรับประทานในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระมากขึ้น2เท่า
ม
อ๋อ
นะคะดังนั้นตัวของต้านอนุมูลอิสระโดยปกติกลไกสร้างอยู่แล้วแต่เราต้องหาเพิ่มได้จากพฤกษเคมีหรือสารสกัดที่ได้จากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเมล็ดพืชไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้แต่ต้องได้ปริมาณที่มากพอนะคะต่อสารพิษที่เข้าสู่ร่างกายของเราค่ะถึงจะต้านไหวค่ะ
โอ้โห โอ้โห
ซึ่ง starsunshine ตอนนี้นะคะ
อืม
ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ไป และทีนี้ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เรียกว่า เรดมอส
ค่ะ
ซึ่ง 1 กล่องเนี่ยมีบรรจุ
นี
30 แคป่ซูล
ค่ะ
ค่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ
นี่ 30 แคปซูล
มี 3แผงแผงละ 10 แคปซูล ก็คือ 30 แคปซูล
ค่ะ อือหือ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระได้หรือเปล่าคะคุณปิว
อืม
ค่ะตัวเรสมอสนะคะเดี๋ยวรบกวนพี่เจี๊ยบหมุนด้านอีกด้านหนึ่งนะคะด้วยสารสกัดทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำมันทั้งหมด9ชนิดและก็มีส่วนสำคัญนะคะในเรื่องของ
ค่ะ
astaxanthin ที่ได้จากมอสแดงหรือเรสมอสนั่นืเองค่ะว่าตัวนี้ค่ะยืนยันได้ว่ามีส่วนในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระได้อย่างแน่นอนค่ะ
อ ม ค่ะ
อ๋อ นั่นหมายความว่าไอ้เจ้าอนุมูลอิสระหรือว่าไอ้เจ้าวายร้ายเนี่ยที่ทำให้เราแก่เร็วไอ้ทำให้เราเกิดโรคเสื่อม
เสื่อม ใช
ต่างๆโรคความดันเบาหวานไอ้โรคไขข้อโรคอะไรต่างๆเนี่ย
่
เรดมอสเนี่ยมีส่วนที่ช่วยไปต้านอนุมูลอิสระไม่ให้ไอ้เจ้าอนุมูลอิสระเนี่ยมันทำงาน
ใช่
นั่นหมายความว่าทานเรดมอสเข้าไปแล้วเนี่ย ความแก่ก็จะไม่เกิดขึ้นไอ้โรคเสื่อมต่างๆก็จะชะลอลง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห คุณปิวคะต้องทานวันละกี่เม็ดคะเนี่ย
ค่ะก็วันละ
โอ้โห
2-4 เม็ดขึ้นอยู่กับว่าใครสัมผัสกับอนุมูลอิสระมากหรือน้อยแค่ไหนค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยนะคะพอเกิดไอ้เจ้าอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันมีกลไกในการต่อต้านอนุมูลอิสระหรือเปล่า หรือว่าเราเองเนี่ยจะสามารถหาสารที่มาต้านอนุมูลอิสระได้หรือไม่คะ
ค่ะเอาง่ายๆเลยนะคะสำหรับตัวต้านอนุมูลอิสระนะคะเราจะได้จากการรับประทานนะคะรับประทานอะไรบ้างสารอาหารผักผลไม้นะคะแล้วก็อาหารให้ครบ5หมู่ตัวนี้จะเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระนะคะหรือเขาเรียกว่าเป็นสารสกัดที่ได้จากพืชจากในเรื่องของสารสกัดธรรมชาติที่ให้สารพฤกษเคมีไม่ว่าจะเบต้าแคโรทีนโคเอนไซม์คิวเทนต่างๆนะคะที่ได้จากพืชอยู่แล้วหรือว่าได้จากธรรมชาติจากการรับประทานแต่ถามว่าเพียงพอไหมกับร่างกายต่อการต้านทานกับอนุมูลอิสระบอกได้เลยว่าไม่ได้แน่นอนค่ะเพราะว่าอนุมูลอิสระมีเยอะแยะมากมายนะคะรอบๆตัวเรานะคะอย่างเช่นคนที่สูบบุหรี่นะคะต้องรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าคนปกติถึง
อืม
2-4 เท่าเลยนะคะ
โอ้โห อันนี้แค่แบบว่าคนสูบบุหรี่นะยังไม่รวม
ค่ะ
ใช่
คนที่แบบทำงานคือแบบว่าเพราะว่าทุกอย่างมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ
สภาวะแวดล้อมรอบตัว
ใช่ค่ะ
อืม
เราก็คืออนุมูลอิสระ
อาหารการกินอีกอะไรโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ทีนี้เนี่ยสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็คือตัวเรสมอสตัวนี้
ค่ะ
1 กล่องมี 30 แคปซูล
อ่านี่เป็นแคปซูลแบบนี้
มี 3 แผง
สามแผงแบบนี้
ค่ะมี 3 แผง แผงละ 10 เม็ดก็คือ
อืม
30 แคปซูล
ค่ะ
ซึ่งตัวเรสมอสตัวนี้เนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ไม่ทราบว่าตัวนี้จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้หรือไม่
อ่า
ค่ะผลิตภัณฑ์ เรดมอส นะคะจากบริษัท
ค่ะ
starsunshine นะคะด้วยส่วนประกอบเป็นในเรื่องของสารสกัดจากน้ำมันสกัดจากพืช
อืม
ทั้งหมด 9 ชนิดนะคะแล้วก็มีในเรื่องของ astaxanthin ด้วยนะคะตัวนี้ถ้าพูดง่ายๆก็คือตัวต้านอนุมูลอิสระอย่างเช่นในเรื่องของ
อืม
astaxanthin เขาบอกเป็นนวัตกรรมใหม่เลยในเรื่องของเป็นคล้ายๆที่เขาเรียกว่านิยามนะคะราชันแห่งการต้านอนุมูลอิสระเลยนะคะแล้วก็ของเราไม่แค่มี
โอ้โห
astaxanthin อย่างเดียวเรามีในเรื่องของสารสกัดจากเมล็ดพืชนะคะถึง
อ่า
9 ตัวเลยนะคะซึ่งอุดมไปด้วยในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระมีค่าในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีถึง
โอ้โห
6,000 เท่านะคะ
โอ้โห
มากกว่าวิตามิน E ถึง 550 เท่าเลยนะคะมากกว่าโคเอนไซม์
โอ้โห
Q10 ถึง 800 เท่านะคะแล้วก็มากกว่าสาร OPC ที่อยู่ในเม็ดองุ่นนะคะถึง 17 เท่าเลยทีเดียวแล้วก็มากกว่าเบต้าแคโรทีนถึง 40 เท่าค่ะ
โอ้โหสรุปแล้วคือเรดมอสตัวเดียวจบ
ฉะนั้นเราไม่ต้องไปหาวิตามินซี
อืม
พวกนู่นนี่นั่นมา
คือบางทีอ่ะ
ตัวนี้จบเลย
หลายคนแบบว่าต้องไปหาวิตามินอะไรต่างๆมาเยอะแยะแล้วกินทีนะโอ้โหเป็นกำๆเลยอ่ะแต่ไม่ต้องแล้วตอนนี้เนี่ยตัดไปเลยเพราะว่าเรดมอสกล่องเดียวเนี่ยคือเอาแค่ว่าเม็ดเดียวเนี่ยโอ้โหอุดมด้วยคุณค่าเนี่ยหลายเท่าเลยทีเดียว
อ่า ใช่ ใช่ใช่ โอ้ ไม่รู้เท่าไหร่ใช่
เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นราชาแห่งการต้านอนุมูลอิสระ
อืม
แล้วเรดมอสเขาเห็นเขาบอกว่าเป็น 2 in 1 ด้วยนะคือสุขภาพดีและก็ความสวยความงาม 2 in 1 เลยทีเดียว
เรื่องผิวพรรณด้วย
โอ้ ทีนี้เนี่ยเขามีกลไกการทำงานอย่างไร แล้วช่วยสุขภาพดีแล้วก็สวยงามได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามในช่วงหน้านะคะสำหรับช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ ภาพ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่า เรดมอส คือนวัตกรรมในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระเนี่ยไม่ได้ทำแค่บางทีคือเริ่มตั้งแต่เลยนะคะไปทำให้เกิดการแก่ก่อนวัยนะคะแล้วยังไปทำในเรื่องของการทำลายเซลล์ทำให้คนป่วยเป็นโรคเยอะมากขึ้นนะคะ
อืม อืม
เข้าสู่คำถามตัดสินของ Life Plus Game จงเติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์คำถาม มีอยู่ว่าเกิดเป็นคนต้องอย่าหยุด อะไรครับ
กินค่ะ
ผิดครับ
ทำงานค่ะ
ผิดครับ
หาสามีค่ะ
ผิดครับ
อย่าหยุด ดูแลตัวเองค่ะ
ถูกต้องนะครับคุณคือผู้ชนะของเราในเกมนี้ยินดีด้วยนะครับ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคลาร่าพลัสสนับสนุนให้ทุกคนใส่ใจดูแลตัวเอง
อ้วน ไขมัน โยโย่เอฟเฟกต์ หมดปัญหา starsunshine เปิดตัวน้องใหม่ ฉีกมิติใหม่ของวงการลดน้ำหนัก ผอม เพรียว ใส ไร้ไขมัน
ซันสลิน โปรตีนสารสกัดจากธรรมชาติ ทานง่าย กลิ่นหอม รสชาติอร่อย ไม่มีโยโย่เอฟเฟกต์ มีสารควบคุมฮอร์โมนแกรินในกระเพาะอาหาร ไม่ทำให้หิวบ่อย ฟรุกโตส น้ำตาลที่สกัดให้ความหวานจากผลไม้ ไฟเบอร์จากข้าวโพด รับประทาน 1-2 ซอง ก่อนอาหารเช้าเย็น เท 1 ซองในน้ำอุ่น 150 มิลลิลิตร คนให้ละลายแล้วดื่ม ซันสลิน สำหรับคนที่ดูแลสุขภาพ ด้วยประโยชน์ และส่วนผสมที่ลงตัว เปลี่ยนรูปร่างใหม่ให้ตรงใจคุณ ซันสลิน โปรตีนสารสกัดจากธรรมชาติชนิดผง ผ่านการรับรองอย.ปลอดภัย 100% ปกติ 1 กล่องราคา 690 บาท พิเศษ 4 กล่องเพียง 2,760 บาท แถมฟรีทันที 1 กล่อง
เอาละค่ะ และนี่ก็ช่วงสุดท้ายนะคะของรายการ Lady Pink นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่า Red Moss ผลิตภัณฑ์จาก Star Sunshine นะคะทำงานแบบ 2 in 1 เลยค่ะ ที่ส่งเสริมสุขภาพ และยังช่วยคุณเรื่องของความสวยความงามอีกด้วยนั่นเองนะคะ คราวนี้ก็มีหลายคำถามอีกค่ะพี่เจี๊ยบขาว่า Red Moss เองเนี่ยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ที่บอกว่าช่วยเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความสวยความงามเนี่ยช่วยเรื่องใดแล้วก็ช่วยอะไรได้บ้าง เริ่มต้นเลยสาวๆ แน่นอนเจอแสงแดดเจอมลพิษมลภาวะ มาเลยค่ะ กระฝ้าจุดด่างดำโอ้โห
ใช่
บางคนได้มีอะไรฝ้าแดดฝ้าลมฝ้าฮอร์โมนฝ้ากรรมพันธุ์กะแดดอะไรมากันไปหมดเลยใช่
เยอะแยะเลย
แล้วเรดมอสเองเนี่ยช่วยเรื่องนี้ไหมคะ
อ๋อค่ะในส่วนประกอบของตัว เรดมอส นะคะมันก็จะมีในเรื่องของ astaxanthin นะคะแล้วก็มีในเรื่องของน้ำมันที่สกัดได้จากพืชนะคะโดยหลักๆแล้วนะคะในเรื่องของสาร astaxanthin นะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการยับยั้งนะคะหรือปกป้องผิวเราเนี่ยนะคะจากการทำลายจากแสง UV ไม่ว่าจะเป็น A หรือ B นะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของสารสกัดจาก OPC หรือสารสกัดที่ได้จากเมล็ดองุ่นนะคะตัวนี้ใน astaxanthin หรือในตัว เรดมอส ของเรานะคะใส่ไปถึง 40 เท่าเลยนะคะที่มากกว่าโดยปกตินะคะตัวนี้ก็จะไปยับยั้งในเรื่องของการสร้างเอนไซม์คอลลาจิเนสและก็อีลาสเตสนะคะตัวนี้ก็จะไปช่วยป้องกันการทำลายของคอลลาเจนผิวและก็การที่มีการ ยับยั้งการหลั่งของสารพวกไทโรซิเนสซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดฝ้า ดังนั้นถ้าเกิดเรารับประทานตัวเรสมอสอย่างต่อเนื่องกันนะคะจากผลการทดลองในกลุ่มของทดลองหรือ case study นะคะติดต่อกัน 2-4 สัปดาห์นะคะพบว่ากระจุดด่างดำและคอลลาเจนผิวหรือว่าริ้วรอยต่างๆจางลงนะคะ
อื
ค่ะ
อืม
เห็นบอกว่าประสบการณ์ตรงจากพี่เจี๊ยบเป็นยังไงคะ
ใช่อย่างเหมือนพี่เนี่ย
ค่ะ
พี่ก็จะมีปัญหาก็คือว่ามันจะเป็นกะเม็ดเล็กๆเล็กๆเล็กๆบนใบหน้าเต็มไปหมด
อ่า ค่ะ
ทีนี้เนี่ย
อืม
พี่ก็เลย ทานตัวเนี้ยก่อนผลิตภัณฑ์จะออกมาก็ประมาณ3-4เดือนละ
ค่ะ
ซึ่งได้ทดลองทางโรงงานได้ส่งมาให้ทดลอง
อืม
ซึ่งพี่เนี่ยทานคู่กันเลยเช้าคาราพัส2เม็ด
ค่ะ
เรสมอส2เม็ด
อืม
ก่อนนอนคาราพัส2เม็ด
ค่ะ
เรสมอส2เม็ด
วันละ4 เม็ด
4เม็ดอย่างละ4เม็ดเป็น8เม็ดโดบไปเลย
โดบอัดเต็มสูบเลย
ใช่ ฉะนั้นเนี่ย ตรงกระตรงเนี้ย
ค่ะ
มันจะช่วยพี่ได้เยอะมากคือลดลงไปได้เยอะมากเลย
กล้องซูมนิดนึงค่ะใสจริงๆเพราะว่าตอนแรกเนี่ยโอ้โหแต่งหน้าทีนี่ลำบากนะต้องมานั่งลบ
ค่ะ ใช่ใช่ มัน
กะฝ้าบางทีมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะกระเนื้อใช่ไหมแบบเป็นกระเนื้อออกมา
ใช่ใช่ค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ
เป็นข้อสรุปว่า Red Moss นะคะช่วยลดเลือนกระฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้าได้ค่ะ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะป้องก็คือ
อ่า ค่ะ
ลดความเหี่ยวย่นอ่ะ
โอ้สำคัญมาก
อ่าใช่รอยเหี่ยวรอยย่นนี่ได้ดีมากเหมือนกันนะ
บางทีอายุยังไม่เยอะหรอกแต่เราหัวเราะมากยิ้มมากเอาเหี่ยวแล้ว
ใช่ เหี่ยวหมดเลยอย่างเงี้ย
หรือเนี่ยตรงรอยเนี้ยรอยเนี้ยเวลาที่เราแต่งหน้าอย่างเงี้ยเลิกคิ้วโอ้โหเลิกไอ้รอยเนี่ยมาเลย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเลสมอสช่วยเรื่องนี้ไหมคะ
ช่วยได้ช่วยได้ดีมากเลย
โอ้โห
ช่วยได้ดีมากเลยค่ะ
นี่ไงอันนี้แค่ด่านแรก
เรื่องความสวยงามเรื่องผิวพรรณโอเค
ความสวยความงาม ค่ะ คราวนี้
ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพ
อ่า
ตัวเรสมอสตัวนี้จะช่วยได้ยังไงมั่ง
ค่ะ
สุขภาพ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่า เรสมอส คือนวัตกรรมในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระอนุมูลอิสระเนี่ยไม่ได้ทำแค่บางทีคือเริ่มตั้งแต่เลยนะคะไปทำให้เกิดการแก่ก่อนวัยนะคะแล้วยังไปทำในเรื่องของการทำลายเซลล์ทำให้คนป่วยเป็นโรคเยอะมากขึ้นนะคะ
อืม อื
ค่ะ
แล้วในตัวของตัวนี้นะคะว่ามันไปช่วยในเรื่องของสุขภาพได้อย่างไรในทางของแพทย์ทางตะวันตกนะคะขออ้างอิงนิดนึงนะคะเขาใช้สาร
ม
OPC หรือสารสกัดจากเมล็ดองุ่นซึ่งในเรสมอสของเราก็จะมีน้ำมันนะคะการสกัดเอาน้ำมันของเมล็ดองุ่นนะคะมาใช้หรือมาเติมลงในของเรสมอสด้วยนะคะตัวนี้จะมีสาร OPC ซึ่งเขาช่วยในเรื่องของการรักษาหรือการป้องกันโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจนะคะแล้วเรสมอสของเรานะคะยังสามารถซึมผ่าน
อืม อื ม
blood brain barrier นะคะหรือผ่านไปในเซลล์สมองบำรุงในเรื่องของสมองนะคะป้องกันในเรื่องของโรคความเสื่อมอัลไซเมอร์ต่างๆด้วยนะคะแล้วยังช่วยในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการไปลดการดูดซึมของอินซูลินในเส้นเลือดนะคะหรือไปเพิ่มอินซูลินเพื่อลดการ ในเรื่องของการดูดซึมของกลูโคสนะคะจึงเหมาะสำหรับในเรื่องของคนที่มีปัญหาในเรื่องของเบาหวานหรือระดับน้ำตาลในเส้นเลือดที่สูงๆอะค่ะ
อืม อื
ค่ะ
ฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องหัวใจเบาหวาน
อืม ความ
ค่ะ
ความดันก็ช่วย
ดันอืม
ค่ะแล้วยังไม่พอนะคะสำหรับในตัวของตัว
ได้
เรดมอส เองนะคะจะมีในเรื่องของสามารถป้องกันในเรื่องของ PMS หรืออาการก่อนมีประจำเดือนโดยปกติอาการก่อนมีประจำเดือนจะเกิดขึ้น14วันก่อนเป็นหรือว่า3วันหลังจากเป็นประจำเดือนนะคะอาการพวกนี้จะมีอาการซึมบ้างอ่อนเพลีย
อืม
แล้วก็ปวดศีรษะปวดไมเกรนบางครั้งทำงานไม่ได้ปวดหลังปวดกล้ามเนื้อนะคะหลังจากรับประทานตัวเรดมอสติดต่อกันนะคะผลปรากฏว่าอาการเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะมีในเรื่องของการไปปรับสมดุลตัวนี้เนื่องจากมีสารสกัดจาก
ปวดหลัง อืม อืม อืม
Evening Primrose ด้วยนะคะแล้วยังกับปัญหาของคนที่ชอบเป็นสิวก่อนเป็นประจำเดือนหรือสิวอักเสบนะคะ
อืม โอ
อืม
หรือบางคนมีปัญหาในเรื่อง
้ใช่
สาวๆวัย
ของ
โอ
ผิว
รุ่นเป็นกันเย้อะ
ใช่ค่ะผิวแพ้ง่ายอะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะมีสารสกัดจากน้ำมันโหระพานะ
ใช่
ค่ะ
คะบางครั้งในต่างประเทศนะคะทางโซนตะวันตกเขาก็จะเอาน้ำมันตัวนี้มาพอกหน้านะคะเอามาพอกหน้าเสร็จตัวนี้จะดูดซับสารพิษจากเครื่องสำอางที่เราแต่งหน้าคุณผู้หญิงทั้งหลายแหละค่ะที่แต่งหน้าบ้างนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็จะเอามาพอกหน้าแล้วก็ตัวนี้จะดูดซับสารพิษแล้วก็ขับหัวสิวออกมาสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการอุดตันของสิวนะคะโดยปกติตัวนี้นะคะได้ทดลองกับตัวเองเหมือนกันเพราะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ
อืม
อืม
แพ้แบบโดนแต่งหน้าหรือว่าบางทีโดนไรผมอย่างเงี้ยค่ะผื่นแพ้ก็จะขึ้นแล้วก็เป็นสิวเยอะเลยนะคะหลังจากนั้นก็คือทั้งทานตัวเรดมอสด้วยกลางคืนก็พอกนะคะผลปรากฏว่าตรงนี้นะคะก็สิวยุบลงนะคะแล้วก็ในเรื่องของสิวอุดตันที่มีปัญหาก็หายไปนะคะค่อยๆจางลงด้วยในเรื่องของริ้วรอยจากสิวค่ะ
อืม อ๋อ อันนี้เนี่ยคือว่าเอาคือบีบมาเป็นที่มันคือข้างในเนี่ยนะคะมันเป็น
ค่ะ ที่ข้างในที่เราเป็นเนี่ยเป็น softgel นะคะร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้หมดเลยเพราะเป็นสารสกัดที่ได้จากน้ำมันนะคะของ
อ่า
เขา
พืชนะคะเขาเรียกว่า softgel แล้วนวัตกรรมในเรื่องของการผลิตเป็น Enhanced Soft Enhanced Soft ของเราเนี่ยจะแตกต่างคือมันมีสามารถละลายได้ทั้งในน้ำและละลายในน้ำมันนะคะ
อืม
อ๋อ
เพราะว่าบางตัวอย่างเบต้าแคโรทีนเนี่ยค่ะจะไม่ละลายในน้ำนะคะจะละลายเฉพาะในน้ำมัน
ค่ะ อืม
อื
อืม
ดังนั้นของเราเป็นแบบ 2ขั้วคือขั้วที่ละลายในน้ำและขั้วที่ละลายในน้ำมันเขาเรียกว่าเป็นลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวของรอนนิกเลยนะคะ
ม อืม
โอ้โ
เขาเรียกว่า
ใช่ใช่
ห
Enhanced Soft นั่นเองค่ะ
ใช่ใช่
สรุปคือทาแล้วเนี่ยมันจะดูดซึมได้ดีแล้วก็เห็นผลเร็ว
ใช่
ใช
ค่ะ
่
โอ้เป็นเอ็นฮาซอฟอย่างนี้นั่นหมายความว่าเราก็เอาเข็มมาจิ้มเนี่ยมาเจาะตรงเนี้ยแล้วก็บีบแล้วก็ทาพอกหน้า
บีบ ทา
ใช่
ได้
ตื่น
ค่ะ
ด้วย
มานี่หน้าใสกิ๊กเลยเหมือนกัน
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
มีสมาชิกหลายหลายหลายท่านนะทำแบบนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ป้อง
ค่ะ
แล้วสิวเนี่ยมันจะแห้งลง
สิวแห้งแล้วหน้านี่ขาวใส
หรือบางคน
ก็เหมือนมันเหมือนกับลดการอักเสบของสิวได้ด้วยใช่ไหมคะ
เลยนะ อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวนี้มีในเรื่องของการไปตุ้นในเรื่องของการลดการอักเสบหรือ anti inflammation ได้ด้วยนะคะหรือบางคนเป็นสิวขึ้นแบบสิวอักเสบนะขึ้นสักหัวหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็
อ๋อ โอ้โห
อืม
เจาะแล้วก็เอาไปทาก็จะแห้งใช่ค่ะไม่ต้องไปฉีดสิวแล้วล่ะ
ทาตรงหัวสิว อ๋อ
และอย่างสมาชิกบางท่านก็
ค่ะใช้เป็นเรสมอสแทน
ก็เอาไปลองแล้วก็มาบอกเล่าให้ฟังว่าอย่างเหมือนสายตาเวลาขับรถอ่ะ
โอ้ใช
ค่ะ
่
ไม่ชัดเจนนะแต่พอได้ทานตัวเรดมอสไปเนี่ย
อืม ค่ะ
สายตาเขาดีขึ้นเขาบอก
ใสขึ้นนะ
ตัวนี้ช่วยยังไงอะคะ
ค่ะ เพราะจริงๆแล้วนะคะในเรื่องของบำรุงสายตาเขาก็ต้องเรียกถึงในเรื่องของเบต้าแคโรทีนหรือพวกซีแซนทีนอะไรเงี้ยค่ะแต่ของเรามีมากกว่าในเบต้าแคโรทีนทั่วๆไปนะคะถึง 40 เท่าแล้วของเราเป็นนวัตกรรม
อืม อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โห
Enhanced Soft ปกติถ้าเป็นเบต้าแคโรทีนทั่วๆไปมันจะเป็นในเรื่องของอนุภาคใหญ่แล้วบางทีอาจจะดูดซึมได้ไม่หมดแต่
อื
Enhanced Soft เนี่ยจะมีการแตกตัวโดยการไปหลังจากน้ำดีในตับอ่อนก่อนนะคะมาย่อยก่อนแล้วก็แตกตัวเป็นเล็กๆเสร็จแล้วค่อยจะดูดซึมเข้าร่างกายที่ลำไส้เล็กค่ะมันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มเอนไซม์ในการย่อยพวกนี้ค่ะดังนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องของสายตาก็จะได้รับเบต้าแคโรทีนและซีแซนทีนอย่างเต็มที่ถึง
ม อืม
40 เท่าเลยค่ะ
โอ้โหนี่ไง
พวก โรคเกี่ยวกับตาน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
จะมีโรคต้อพวกเนี้ย้ช่วยได้ไหมคะ
โอ อืมใช่ใช่
ค่ะปัญหาของตาก็มาจากในเรื่องของรังสี UV ในเรื่องของมลภาวะหรือที่เรียกง่ายๆก็อนุมูลอิสระนั่นแหละค่ะถ้าตัวนี้ปกป้องอนุมูลอิสระนะคะก็จะทำให้เซลล์จอประสาทตาของเราหรือแม้กระทั่งการต้อเนื้อต้อลมก็จะค่อยๆบรรเทาลง
อืม
อื
ค่ะ
โอ้โหสรุปแล้วเนี่ยเจ้าเรดมอสกล่องเดียวเนี่ยนะคะเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระซึ่งไอ้เจ้าอนุมูลอิสระเนี่ยแหละค่ะนำมาซึ่งโรคเสื่อมต่างๆของร่างกายอย่างที่พูดไปโรคหัวใจเบาหวานความดันโลหิตอะไรต่างๆมันมาหมดเลยไอ้เรดมอสตัวนี้ช่วยในเรื่องของโรคเสื่อมต่างๆเหล่านั้นและยังไม่พอยังช่วยเรื่องความสวยความงามคืออนุมูลอิสระคือทำให้เราได้แก่ก่อนวัยทานเรดมอสเข้าไปสตาร์ฟอายุคุณไว้แค่นั้นเลยค่ะใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องรอยเหี่ยวย่นกระฝ้าจุดด่างดำมีสิวมีเขาเรียกว่าหน้าตาเนี่ยหมองคล้ำไม่สดใสเรดมอสบอกเลยว่าจะไปช่วยปรับเห็นชัดๆเลยคือทานเข้าไปเนี่ยที่หลายคนแบบพูดถึงความประทับใจเห็นครั้งแรกเลยเรื่องอะไรคะพี่เจี๊ยบคะ
ม ใช่ ใช่ ใช่ใช่ เรื่องผิว
เห็นชัดเลย
ชัดเจนมากเรื่องผิวพรรณเนี่ยผิวเนียนมาก
ค่ะ เนียนใสขาวเด้งเลยออร่าจับ
ใช่ใช่ ออร่าออก ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะอันนี้นะคะจะบอกเลยว่าตัวเดียวรู้เรื่องตัวเดียวจบเลยจริงๆ Red Moss นะคะ
ใช่ใช่
และตอนนี้นะคะพี่เจี๊ยบก็บอกว่ามีโปรโมชั่นมาฝากด้วยนะคะซื้อวันนี้นะคะ4 กล่อง
สี่กล่อง
แถมไปอีก1 กล่องแถมฟรีไปเลยเท่ากับได้5กล่องราคาพิเศษนะคะ
หนึ่งกล่อง ค่ะ
รีบโทรเข้ามาเลยละกันนะคะวันนี้เต็มอิ่มจริงๆนะคะเต็มอิ่มมากๆเลยนะคะต้องขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของเรานะคะคุณปิวปริยากรค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยนะคะคุณเจี๊ยบพัชดาพรศรีแก้วท่านรองประธานบริษัท starsunshine จำกัดค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะเวลาของเราหมดลงแล้วค่ะเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ